อั้มพัชราภาส่งให้กำลังใจคนสำคัญป่วยหนัก อั้มพัชราภาโพสต์ให้กำลังใจน้องสตางค์น้องหมาสุดเลิฟป่วยหนักท่ามกลางแฟนคลับที่แห่ให้กำลังใจคุณแม่และน้องหมาเพียบ เรียกได้ว่าเป็นซุปตาสาวค้างฟ้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความใจบุญ เป็นนางฟ้าของน้องหมาอย่างแท้จริงสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ตัวแม่แห่งวงการไทยที่มักจะออกเคลื่อนไหวเรื่องหมาที่บ้านอยู่บ่อยครั้งแถมแม่อ้ำยังคอยช่วยเหลือน้องหมาที่มีเจ้าของ น้องหมาจรจัด นับว่าเป็นตัวแม่ที่จิตใจดีและใจบุญสุดๆ ล่าสุดแม่อ้ำได้ออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพขณะกอดน้องสตางค์หมาสุดรักสุดหวงที่กำลังรักษาตัวอยู่ ทั้งกอดทั้งหอมเพื่อให้กำลังใจน้องหมา พร้อมเขียนแคปชั่นสุดอบอุ่นหัวใจว่า หนูต้องหายป่วยเร็วๆนะคะงานนี้แฟนคลับและคนบันเทิง ต่างออกมาให้กำลังใจอั้มพัชราภาและน้องสตางค์กันอย่างล้นหลาม พร้อมอวยพรขอให้สตางค์หายป่วยเร็วๆ จะได้กลับมาวิ่งกับคุณแม่ และอยู่อ้อนแม่อั้มไปนานๆ